นี่อากาศดีมากเลยค่ะ พามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ตัวมหาวิทยาลัยนครพนมนะ นี่ทิศเบื้องหน้านะคะ ติดกับภูเขานะคะ วิวทุ่งนา อากาศดีมากๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พามาชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะคะ ขนาด สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวานะคะ หรือประมาณ สองงานกว่าๆนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ติดถนนสองด้านนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเป็นห้วยขนาดใหญ่นะคะ เขาเรียกว่าห้วยวังทามนะคะ นี่ ถนนเข้ามานะจะเป็นทางหินคลุกนะคะ ทางหินคลุกหินลูกรังนะคะ นี่ หน้าโครงการนะจะกว้างนะคะ แปด เมตรนะคะ ยาวมาจนสุดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มีเพื่อนบ้านแน่นอนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ล็อกที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ทุกท่านมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ บางแปลงนะคะ ถมที่ดินแล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียมที่จะสร้างบ้านแล้วนะคะ บางแปลงก็คือขออนุญาตก่อสร้างแล้วนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านในเร็วๆนี้แน่นอน นี่ บรรยากาศโดยรอบนะคะ โล่งๆ สบายๆ ไม่ได้ไกลในเมืองนะคะ นี่ ให้ชมอีกรอบนะคะ แปลงนี้นะคะ หน้ากว้างประมาณ สามสิบ กว่าเมตรเลยค่ะท่าน นี่ ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงนะ ตัวนี้จะเป็นน้ำประปาจาก ส่วนภูมิภาค ไม่ใช่ เป็นน้ำประปาของโครงการหลวงนะคะ น้ำใสปิ๊งเลย ไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ บรรยากาศดีนะคะ อยู่ไม่ไกลจากในเมืองเนาะ ห่างจากในเมืองประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าใกล้สุดเนี่ย ตรงนี้จะเป็นปากทาง ปากทางเข้าบ้านซองนะคะ บ้านซอง ตำบลนาราชควาย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะคะ ห่างจากจุดนี้จากในเมืองประมาณ สิบ กิโลนะคะ ถ้าออกไปก็คือออกไปจากเส้นนี้ ไปทะลุถึงถนนเส้นสกลนครนครพนมนะคะ ไปทางซ้ายเข้าไปในตัวเมือง สิบ กิโลเมตร แต่ถ้าจะไปสนามบินนะคะ ก็ตรงไปทางด้านขวานะคะ ประมาณ สิบ กิโลเมตรเช่นกันนะคะ จุดพิกัดตรงนี้เหมือนเราอยู่ตรงกลางนะคะ จากในเมืองกับสนามบิน หากลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัด มาจากกรุงเทพเดินทาง จากสนามบินใช่ไหม ลงมาเสร็จปุ๊บก็ขับรถตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงปากทางบ้านโพนงามก็เลี้ยวเข้ามานะคะ ประมาณ สอง กิโลเมตรก็ถึงพิกัดตรงนี้เลยนะคะ โดยรอบของเรานะคะ จะมีเพื่อนบ้านเป็นหย่อมๆ นี่ ไม่เงียบเหงานะคะ ไม่น่ากลัว นี่ นะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่แบบว่าเงียบสงบนะคะ โล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะ พิกัดบ้านเนินสะอาด ตำบลนาราชควาย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ ถ้าหากว่าใครที่ อยากจะเข้าร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็ไปทางฝั่งหน้ามอนครได้เลยนะคะ เบื้องหน้าของเราเนี่ยจะเป็นทิศเหนือค่ะทุกท่าน นี่นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบวิวทุ่งนากว้างๆโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ หากว่าในส่วนของหน้าฝนใช่ไหม ก็จะแบบมีน้ำปิ่มๆขึ้นมานะคะ แต่บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะคะ เบื้องหน้านะคะ สังเกตดีๆนะคะ ทุกท่าน นี่ มีวิวภูเขาด้วยนะคะ วันนี้คือแบบบรรยากาศดีมากนะคะ ท้องฟ้าเปิดนะ ก็เลยแบบพามาชมนะคะ บรรยากาศจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมเป็นระยะเป็นระยะนะคะ เวลาที่แบบ ต้นข้าวเนี่ยเขาโตขึ้นนะคะ บรรยากาศจะดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมเป็นระยะเนาะ แต่ถ้าวันนี้ใครตัดสินใจได้แล้วว่าเอ้ยมองหาที่พักอาศัยนะคะ อยากจะได้ที่ดิน สักแปลงหนึ่งนะคะ ไว้ปลูกบ้านเนาะ ตรงนี้คือเหมาะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรามีที่ดินนะคะว่างหนึ่งแปลงนะคะ ขนาดเนื้อที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวานะคะ หรือประมาณ สอง งานกว่าๆนะคะ สามารถทำการปลูกบ้านนะคะ มีพื้นที่ว่างนะคะ ไว้ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกต้นไม้ต่างๆได้หมดเลยนะคะ ติดถนนสองด้านด้วยนะคะ ดีมากๆนะคะ บรรยากาศ เงียบสงบนะคะ ร่มรื่น น่าอยู่มากๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อพูดคุยทักถามรายละเอียดกับเพนได้เลยเนาะ เบอร์นะคะ ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า หก ห้า นะคะ ตำบลนาราชควาย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ มาก่อนนะคะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ก่อนนะคะ ใครแบบว่าสนใจอยากได้เงื่อนไขยังไงนะคะ พูดคุยได้เลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ